สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ วันนี้วันที่ 26 เดือน 3 ปี 65 ครับ กับฮานอยสูตรมัดรวม 4 นอยครับ ก่อนมาชมของวันที่ 26 เรามาสรุปของวันที่ 25 ก่อนครับ วันที่ 25 ผลที่ ฮานอยที่ออกครับ เฉพาะกิจออก 283 กับ 77 พิเศษออก 026 กับ 42 ปกติออก 460 กับ 13 VIP ออก 445 กับ 53 เชฟหนุ่มให้ไปนะครับ ตัวเด่นนะครับก็มี 3 5 6 8 วิ่งลูดที่ 3 นะครับ วิ่งลูดที่ 3ส่วนไอดูของ รอบแรกเฉพาะกิจเลยครับ ออก 2 8 3 กับ 77 เชฟหนุ่มก็เข้า 8338 นะครับ 8338 เอาสีดำเอาสีแดงดีกว่า 8338 นะครับ เข้า ตัวกลับนะครับ 8338 เข้านะครับ ส่วน 77 ไม่เข้านะครับผม 8338 มา 3 มา 8 เลยครับ ตัวเด่น ส่วนรอบพิเศษออก 026 กับ 42 42 ล่างไม่เข้านะครับ ส่วน 26 ครับ เข้านะครับ 2662 ครับ เข้าตัวกลับนะครับ 2662 ส่วนรอบปกติออก 460 กับ 13 460 เข้าแต่ 6 นะครับ ของเชฟหนุ่มจับคู่ให้มีแต่ 6 62 67 68 69 ไม่มี 60 นะครับ น่าเสียดายเนาะ แล้วก็ 3 ก็มีแค่ 3 3 5 3 6 3 7 3 8 ไม่มี 13 31 ไม่มีเข้าแต่เลข 3 นะครับ เข้ากับเลข 6 ส่วนรอบVIP ออก 445 กับ 5353 เข้านะครับผม 5335 นะครับ 5335 วิ่งลูกที่ 3 ก็ถือว่าโอเคครับ เข้าครับวันนี้ก็ถือว่าเข้าเนาะ ยังเดินดีต่อครับ เข้า 3 น้อยครับ เข้าเฉพาะกิจ พิเศษแล้วก็ VIP ครับ มาครับตามต่อครับของวันนี้ วันที่ 26 เลยครับ ไม่การเสียเวลา เชฟผมก็คิดคำนวณมาแล้ว วันนี้ วันที่ 26 เด่น จับชุดมาเรียบร้อยครับ คัดมาแล้วคำนวณมาแล้วได้ที่เด่น 1 ครับ เด่น 1 นะครับ เด่น 6 เด่น 7 แล้วก็เด่น 8 นะครับ โอ้โห วันนี้เลขเรียงนะครับ มาดูครับ วิ่งลูดนะครับ ไปดูวิ่งลูดครับวันนี้ วิ่งลูด วันนี้วิ่งลูดเดี๋ยวสักครู่กับไหนตัวไหนวิ่งลูด วันนี้วิ่งลูดที่7นะครับผม วิ่งลูดที่7นะครับ จับชุดให้นะครับจับชุดให้วันนี้1ก็จะมี13นะครับ14 15แล้วก็19นะครับ ส่วน6ก็จะมีครับ63 65 67แล้วก็69นะครับ ส่วน7นะครับก็จะมี70 73 75แล้วก็79นะครับผม ส่วน8นะครับผม8 8ก็จะมี80 81 83แล้วก็85นะครับผม ชุดเบิ้ลนะครับชุดเบิ้ลก็จะเป็น11 6 6 7 7เอาตัวเด่นมาเป็นตัวเบิ้ลนะครับ แล้วก็88นะครับผมยังเดินดีครับสูตรนี้ชุด3ตัวขอให้แตกนะครับวันนี้เมื่อวานไม่แตกเนาะ ชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัววันนี้ขอให้แตกนะครับบังคับแตก6 7 8เลยนะครับวันนี้ แล้วก็8 7 1นะครับ อีกหนึ่งชุดก็จะเป็น7 7 6นะครับ มีแค่นี้ครับชุด3ตัวก็ลองดูครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะวิ่งลูดที่7นะครับพรุ่งนี้ วิ่งรูดที่ 7 นะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรคิดคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะแต่สูตรนี้เดินดีทุกวันครับ คลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรด้วยครับ ก็ เชฟหนุ่มนำโชคเนาะก็ขอให้ทุกท่าน ปังๆในวันนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ